สวัสดีครับ ผมและคุณโยกเยกยังพาท่านเที่ยวชมสถานีรถไฟและจุดรถไฟจอดในเส้นทางของ แก่งคอยมายังบัวใหญ่นะครับ และสถานีที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือสถานีบ้านหนองพลวง และตอนนี้เราจะไปที่ชุมชนบ้าน ชุมชนชุมทางบัวใหญ่นะครับ ระหว่างหนองพลวงกับชุมชุมทางบ้านบัวใหญ่นั้นนะครับก็จะมีสถานีที่เป็นจุดจอดรถนะครับ ก็คือที่บ้านกระพี้ บ้านเก่างิ้ว บ้านสะคก บ้านโศกรัง และจากนั้นก็จะไปถึงที่ บัวใหญ่นะครับ เส้นทางนี้นะครับก็เป็นเส้นทางที่ รถไฟวิ่งมาในครั้งแรกเลยก็คือวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสิบ ก็วิ่งไปที่ชุมทางบ้านบัวใหญ่ คำว่าชุมทางนั้นก็คือเป็นทางรถไฟที่มีทางแยก โดยปกติแล้วสถานีรถไฟนี่นะครับ ก็จะเป็นสถานีรถไฟ รถก็จะมาทางด้านซ้ายหรือด้านขวา มาทางด้านเหนือหรือด้านด้านด้านใต้ก็แล้วแต่แหละครับ มันก็จะผ่านหน้าสถานีไป แต่ในบางจุดนั้นก็จะมีทางแยกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ สามแยกนะครับ สามแยก หรืออาจจะเป็นสี่ทางก็ได้ แต่ไม่ได้แยกกันเป็นชนิดที่เรียกว่าเหมือนกับถนนรถยนต์นะครับ เขาก็จะมีจัดเป็นเส้นทางแยกเข้า แล้วก็มีการสับหลีกสับราง โอ้ สับสนวุ่นวายมากนะครับ ถ้าเราไม่มีความรู้เราก็จะงงนะครับ อ่าครับ อย่างเช่นชุมทาง <coughs> บัวใหญ่ แต่เดิมนั้น ชุมทางบัวใหญ่นั้นก็จะเป็นสถานีบัวใหญ่ เป็นเส้นทางรถไฟสายนครราชสีมา นะครับ ไปทางด้านของหนองคาย แต่พอมี ทางรถไฟจากแก่งคอยมาบรรจบกับบัวใหญ่ คราวนี้นะครับ บัวใหญ่ก็เลยกลายเป็นสถานีชุมทาง บัวใหญ่ นะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างถ้าเราออกจากกรุงเทพไปแล้วก็ไปทางทางทางสายใต้ ไปทางตลิ่งชันใช่ไหมครับ ก็ผ่านสถานีตลิ่งชัน แต่สถานีตลิ่งชันนั้นมีทางรถยนต์ขอโทษครับ ทางรถไฟมาจากสถานีบางกอกน้อยเข้ามาบรรจบ ก็เรียกว่าชุมทางตลิ่งชัน ลงไปที่สถานีหนองประดุก พอหนองประดุกปุ๊บใช่ไหมครับ ก็จะมีทางแยกไปสุพรรณบุรี มีทางแยกไปทางด้านของกาญจนบุรีน้ำตก แล้วก็มีทางแยกไปราชบุรี อันนี้แหละครับ ก็เป็น ชุมทางหนองประดุกนะครับ เอาละครับ เรามาที่ ชุมทางสถานีชุมทางบัวใหญ่และ และตรงจุดนี้นะครับก็ มาที่สถานีเก่าก่อนหลังเก่า ซึ่งอาจจะไม่เรียบร้อยนักเพราะเขากำลังดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมอยู่นะครับ ก็เป็นสถานีเก่าที่รับใช้ประชาชนมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ เพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่าอาคารสถานที่นั้นค่อนข้างจะแปลก แตกต่างไปจากชุมสถานีหรือหรือชุมทางเก่าๆนะครับเพราะว่าชุมทางนี้ถือว่าใหม่นะครับ อ่าละครับคราวนี้มาดูต่อว่าขณะนี้เขาก็สร้างชุมทางบัวใหญ่เป็นสถานีใหม่ขึ้นมาใหญ่โตมากเลยนะครับเป็นอาคารสถานที่กว้างขวางเลย พอสถานที่กว้างขวางอย่างนี้แหละครับ ทางเจ้าที่ก็ ต้องมีภาระในการดูแลมากขึ้น ทางด้านหน้าฝั่งที่เป็นรถจอดก็เป็นด้านหน้าทางด้านหน้าฝั่งที่เป็นรถไฟวิ่งก็เป็นด้านหน้านะครับ สถานีชุมทางบัวใหญ่นั้นก็จะมี สะพานลอยนะครับข้าม ข้ามทางรถไฟ เพราะมันมีทางรถไฟอยู่หลายคู่ก็มีสะพานลอยพอลอยข้ามไปใช่ไหมครับมันก็จะมีทางแยกลง ไปตามช่องช่องช่องของชานชาลาแต่ละชานชาลา และเขาก็มีการตกแต่งสวยงาม มีการตกแต่งลักษณะของเป็นสวนอย่างเงี้ยพวกนี้นะครับ มันก็มีต้นทุนพอสมควรนะครับแม้แต่รหัสไม้ตอกแตกตอกแตกนั้นอันก็รวมพันบาทแล้วนะครับ แต่ละชิ้นนั้นไม่ใช่ของถูกนะครับเพราะผมเองก็จัดทำพิพิธภัณฑ์มีชีวิตค่ายวิทยาศาสตร์พื้นบ้านอยู่ที่ตำบลท่าไม้อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครก็ซื้อของมาตกแต่งพิพิธภัณฑ์เองก็รู้ราคาอยู่นะครับ เอาละครับเมื่อเราเดินขึ้นมาบนสะพานลอยจะบอกว่าเป็นสะพานลอยเพียงทีเดียวก็ไม่ได้มันเป็นสะพานที่จะไปสู่ชานชาลา เมื่อเราเดินบนสะพานลอยนี้แล้วเราก็แยกซ้ายแยกขวาก็แล้วแต่จะไปชานชาลาไหนตามที่นายประธานีเขาประกาศ นะครับก็จะมีป้ายบอกว่าชานชาลาสามชานชาลาสี่ทำนองนี้นะครับแล้วก็มีป้ายอำนวยความสะดวกให้ประชาชนได้เห็น สังเกตได้อย่างชัดเจน การที่ประชาชนมาโดยสารรถไฟนั้นนะครับ ประจำก็คงไม่มีปัญหาอะไร เพราะมันคุ้นเคยมันเคยชินพูดง่ายๆครับทำอะไรอย่างเคยชินแล้วมันก็ไม่ต้องใช้สมองมากเพราะมันเคยชินแต่ถ้าเราไปในครั้งแรกนั้นเราไม่รู้เราต้องใช้สมองมากดูวิเคราะห์อย่างนู้นอย่างนี้นะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมคิดว่าถ้าผมอยู่แบบเคยชินแล้วเนี่ยมันก็จะไม่สมองเราฝ่อเราก็ออกมาเดิน ทางนู้นขับรถหลงมั่งเข้าสถานีรถไฟเข้าผิดมั่งเข้าไปติดลมมั่ง นะครับเข้าไปคนละทิศคนละทางต้องบุกป่าฝ่าดงเหมือนกันนะครับไปสถานีรถไฟเนี่ยบางจุด มันก็ไม่ราบเรียบเสมอไปบางจุดก็กำลังก่อสร้างก็ต้องขับอ้อมนะครับ เอาละครับเรามาถึงป้ายเขาบอกชุมชนบัวใหญ่จะเห็นเลยนะครับว่ามันไปไหนบ้างกับทางเนี่ยนะครับ ก็ย้อนกลับมาเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าเราก็ ใช้ความคิดแล้วก็แล้วก็ติดตามสิ่งที่เขาทำเอาไว้ชุมชนไหนชุมทางบัวใหญ่ไปทางไหนแล้วก็คิดอันนี้แหละครับมันจะเป็นหลักการทางแพทย์สมัยใหม่หรือทางวิทยาศาสตร์เขาบอกว่ามันจะทำให้สมองเราเนี่ยมันไม่ไม่อัลไซเมอร์เพราะว่าเราได้คิดคิดการเชื่อมโยงจากจุดนี้มาจุดนี้นะครับ นะครับถ้าคิดจะไปอาฆาตแค้นใครมันก็วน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  <laughs> ถ้ามันไม่พัฒนามันต้องคิดเป็นเส้นแยกซ้ายแยกขวานะครับมันก็จะทำให้เส้นสมองเราเนี่ย มีเส้นประสาทต่อเชื่อมกันเขาว่าอย่างนั้นนะครับผมก็ไม่รู้หรอกนะครับ อ่าแล้วครับชุมชน ชุมทาง บัวใหญ่ที่บัวใหญ่นี้เขาก็มีศาลนะครับศาลจังหวัดบัวใหญ่ แต่ไม่ได้หมายความว่าบัวใหญ่ในทางปกครองเป็นจังหวัดแต่ว่าเขามีศาลศาลนี้ก็คืออำนวยความสะดวกให้ประชาชนไม่ต้องเดินทางไกลเข้าไปที่นครราชสีมา ศาลจังหวัดบัวใหญ่นั้นไม่ใช่ศาลสาขาของราชสีมานะครับศาลจังหวัดบัวใหญ่นั้นก็เป็นศาลที่มีอำนาจและหน้าที่เท่ากันเลยนะครับกับศาลจังหวัด นครราชสีมาศาลจังหวัดพลก็มีอำนาจเท่ากับศาลจังหวัดขอนแก่นเท่ากับจังหวัดราชสีมาเท่ากับจังหวัดสมุทรสาครเป็นศาลจังหวัดระดับเดียวกันนะครับ เอาละครับเมื่อสักครู่ผมก็เดินผ่านบันไดทางขึ้นนะครับก็เห็นมีเส้นล้าวๆอยู่เนาะมันน่าจะเป็นเส้นล้าวๆตามตามตามเหล็กนะเหล็กเส้นหรือเปล่านะครับอันนี้แหมไม่กี่ปีก็จะล้าวๆไปแล้วนะนะครับ ด้านหน้านะครับที่เป็นที่ประชาชนเอารถมาจอดนะครับก็กว้างขวางดี จัดทางเดินไม่เรียบร้อยเลยนะครับว่าวันนี้ผมกับคุณยกเยกก็ ลาก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ